เชือกนี่มันดังมากจริง
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้พี่บีจะพาไปขายของนะคะ ไปดูว่าพี่บีขายของเป็นยังไงบ้าง เรากำลังเดินทางไปขายของนะคะเพื่อนๆ คนที่ทำงานนี่ยังไม่ตื่นเลย แต่ว่าแม่ค้านี่เหนื่อยมากเลยนะ ตื่นมาตั้งแต่ตี 1ตี 2ยังไม่ได้นอนเลย ยังไม่มีใครตื่นเลย มีแต่แท็กซี่ที่หาผู้โดยสารอย่างเดียว เพื่อนๆมาดูนะคะวิวสวยมากเลยนะคะ นี่เป็นกลางคืนนะ กลางวันก็สวยกลางคืนก็สวยจ้ะเพื่อนๆ เรามาถึงเรากำลังตั้งของขายนะคะ เพื่อนๆ ดูกันค่ะ นี่ทอดเสร็จแล้วเดี๋ยวรอลูกค้ามาซื้ออย่างเดียว ขายของเสร็จแล้วนะเพื่อนๆกำลังจะกลับบ้านนะ กลับบ้านแล้วนะคะ วันนี้ท้องฟ้าสวยมากเลย แดดดีมากเลย เริ่มหนาวแล้วน่าจะเข้าหน้าหนาวแล้ว ตอนเช้าอากาศเย็นเย็น เมนูอาหารวันนี้ เราจะทำผักหวานนะคะเพื่อนๆ เอาผักหวานมาผัดนะคะ เทน้ำมันก่อน น้ำมันนิดเดียวพอ น้ำมันไม่ต้องใส่เยอะ ใส่พริกลงไปด้วย ผัดกินแบบง่ายๆค่ะเพื่อนๆ เราก็ใส่ผักลงไป ปรุงรสด้วยผงนัว แล้วก็เกลือไม่ต้องเยอะนะคะ เดี๋ยวจะเค็มเอา ผัดไปง่ายๆนะคะ อร่อยดีนะคะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะ เสร็จแล้วนะคะ เราตักใส่จานแล้วก็เอาไปกินได้เลย เป็นไงบ้างผักหวานของเรา กินข้าวด้วยกันค่ะเพื่อนๆ กินผักหวานที่เราผ่าไว้ บอกว่าจะเอาไปต้มแต่เปลี่ยนใจเอามาผัด กินข้าวไรซ์เบอร์รี่ ไก่ย่าง แล้วก็มีไข่เยี่ยวม้า มากินผักหวานที่เราผ่าไว้นะ ขายของมาถึงที่นี่ก็เที่ยงพอดี มากินข้าวเช้า ตั้งแต่เช้ามายังไม่ได้กินข้าว หิวข้าวมาก อันนี้ข้าวมื้อแรก ตอนนี้ก็เที่ยงแล้ว 12 โมงพอดีแล้ว ไปแล้วนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ถ้าชอบคลิปของพี่บีด้วยช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย